เปิดผลงานละครทั้งหมดของมาสุพระเอกจากทางช่อง 3 มาทำให้แล้วนะคะ ตามคำขอที่มีแฟนคลับคนหนึ่งนะคะเขาขอเข้ามาเขาบอกเขาขอมาเป็น10รอบแล้ว เราก็ไม่ทำคลิปให้เขาสักที วันนี้มาทำให้แล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดผลงานของพระเอกสุดฮอตจากช่อง 3 ก็คือพระเอกมาสุนั่นเอง ก็มาดูกันนะคะว่าพระเอกคนนี้เนี่ยเล่นละครมาแล้วกี่เรื่อง พระเอกคนนี้นะคะก็สลับบทไปมาไม่ว่าจะเป็นบทพระเอกนำหรือบทพระรอง แต่บทที่ได้รับก็โดดเด่น และท้าทายฝีมือตลอดนะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก็มาเริ่มกันที่ผลงานชิ้นแรกของเขากันก่อนนะคะ ที่ on air ให้เราได้รับชมกัน ก็คือซีรีส์เลือดมังกรนะคะ ก็จะมีตอนกระทิง ตอนแรดแล้วก็ตอนหงส์นะคะ เรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ เรื่องต่อมาถือเป็นผลงานที่เขาเนี่ยขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรก ในละครเย็นเรื่องบุรัมปรัมปลา เรื่องนี้ประกบคู่กับนางเอก มิวลักนาลา ผลงานเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าร้อยป่าไว้ด้วยรัก เรื่องนี้ประกบคู่กับนางเอกมายธาริกา ผลงานเรื่องต่อมาเรื่องคลื่นชีวิต กับบทพระรองนะคะ เรื่องนี้ประกบคู่กับนิชา ผลงานเรื่องต่อมา ชื่อเรื่องว่าชั่วโมงต้องมน เรื่องนี้ร่วมงานกับนางเอก พีมลนิดา เรื่องต่อมา เรื่องลับลวงใจ เรื่องนี้ร่วมงานกับพระเอกเกตวรินทร์แล้วก็นางเอกเดียนาฟีโป ผลงานเรื่องต่อมา เรื่องลิขิตรักข้ามดวงดาว เรื่องนี้นะคะก็ร่วมงานกับนางเอกอายกมลเนตร เรื่องต่อมานะคะมีชื่อเรื่องว่า ดาวหลงฟ้า เรื่องนี้ประกบคู่กับนางเอก นาตาลีปนาลี ผลงานเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่า ผมอาถรรพ์ละครเรื่องนี้ร่วมงานกับสองนางเอกไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลพิจักขณาแล้วก็พีมลนิดา เรื่องต่อมานะคะ ชื่อเรื่องว่าอุบัติร้ายอุบัติรัก เรื่องนี้ประกบคู่กับโมมนชนก ส่วนผลงานสองเรื่องใหม่ที่ยังไม่ลงจอ เรื่องแรก ชายแพทย์สยาและอีกเรื่องหนึ่งมีชื่อเรื่องว่าหมอหลวง แล้วก็ยังมีซิทคอมเรื่องหนึ่งที่ on air เมื่อปี 54 มีชื่อเรื่องว่าคลื่นใสวัยปิ๊ง และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานละครทั้งหมดของพระเอกสุดฮอตนะคะของช่อง 3 ก็คือมาสุ เป็นผลงานของเขาที่เรารวบรวมมาให้นะคะในคลิปนี้ ถ้าเกิดขาดเรื่องไหนไปหรือว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยเราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ และคลิปต่อไปอยากให้เราไปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหนก็อย่าลืมพิมพ์กันเข้ามาได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู ส่วนคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้นะคะ มีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาด เราก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย